นิสิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศก่อนเปิดการแสดงละครเวทีภาษาอังกฤษ เรื่องคู่กรรมและทวิภพ ที่บริเวณหน้าอาคารศิลปะมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาธิตแสงมหาชัย อาจารย์สาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และนิสิตชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ร่วมในพิธีบวงสรวงพระพิฆเนศก่อนเปิดการแสดงละครเวทีภาษาอังกฤษเรื่องคู่กรรม ในวันที่ 6 ตุลาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาที่ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดูนอาคาร 1 คณะครุศาสตร์ และละครเวทีเรื่องทวิภพ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาที่ห้องประชุมเธียเตอร์คณะวิทยาการจัดการ เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักศึกษาตามคุณลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของมหาวิทยาลัย และเป็นการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ รวมทั้งเสริมสร้างการมีประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษของความเป็นครูในศตวรรษที่ 21 และเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน การอ่านและวิเคราะห์วรรณกรรมบทละคร การสร้างสรรค์ละครและการทำงานร่วมกันกับคนจำนวนมาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์สาธิตแสงมหาชัยอาจารย์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกล่าวว่า การแสดงละครเวทีภาษาอังกฤษในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการเรียนภาษาอังกฤษผ่านการแสดง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นให้นักศึกษา สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ได้ใช้ทักษะทางภาษาอังกฤษขั้นสูง ผ่านการแสดงละครเวทีเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งนักศึกษาจำเป็นจะต้องฝึกฝน และเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย และการใช้ทักษะภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น โดยมีนักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นผู้รับผิดชอบทำการแสดง จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าร่วมชมการแสดงละครเวทีในวันและเวลาดังกล่าว โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ